จากมหาสารคามไปต่อกันที่จังหวัดหนองคายค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้าสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำสิ่งของจำเป็นไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยอยู่ในพื้นที่ตำบลน้ำโมงอำเภอทาบอจังหวัดหนองคายเพื่อเป็นกำลังใจให้กับประชาชนผู้ที่ประสบอุทกภัยค่ะ ที่ศาลาประชาคมบ้านอุ้มเย็นหมู่ที่ห้าตำบลน้ำโมงอำเภอทาบอจังหวัดหนองคายกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพันเอกอธิเมธสรุติเจริญวงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้าสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจิตอาสาพระราชทานเก้าศูนย์สี่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำโมงได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วดำเนินการช่วยเหลือประชาชนค่ะโดยการไปมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยที่ได้รับการสนับสนุนมาจากบริษัทเนชั่นกรุ๊ปตามโครงการเนชั่นปันน้ำใจมอบให้กับประชาชนจำนวนหนึ่งร้อยคนที่ประสบอุทกภัยและได้รับความเดือดร้อนจากน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนอยู่ในพื้นที่ตำบลน้ำโมงอำเภอทาบอจังหวัดหนองคายซึ่งตอนนี้นะคะระดับน้ำก็ได้ลดลงเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วและก็อยู่ระหว่างการฟื้นฟูต่อไปค่ะ
ครับ